มาดูกันดีกว่าว่าซุปเปอร์ไซย่าในตำนานจะมีใครกันบ้างแต่ละคนเนี่ยเทพๆน่าดูเลยละ
お次はガキの方かい。
สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับ dragonball ทั้งหลายแน่นอนเลยครับว่าในปัจจุบันนี้นะครับ dragonball ก็มีร่างซุปเปอร์ไซย่าในตำนานเนี่ยโผล่มาเยอะแยะมากมายเลยทั้งจักรวาลหลักแล้วก็ไม่จักรวาลหลักนะครับจริงๆแล้วผมว่าพวกโกคูเนี่ยมันควรเป็นตำนานได้แล้วแหละถ้าผ่านไป500ปีหรือพันปีไอ้เจ้าพวกนี้นะครับถูกเรียกตำนานอย่างแน่นอนแต่เป็นว่านะครับเราจะเอาซุปเปอร์ไซย่าในตำนานที่มีการเอ่ยถึงพูดถึงในเรื่องนะครับทั้งจักรวาลหลักแล้วก็ไม่หลักนะครับจะมีตัวละครไหนบ้างลองคิดไว้ก่อนนะครับแล้วลองคอมเมนต์มาก่อนก็ได้นะครับเพื่ออยากจะรู้ว่าทุกท่านนะครับคิดถูกหรือเปล่าจะมีใครกันบ้างบอกใบ้ให้รายการมี7ตัวถ้าไม่เสียเวลางั้นเรานะครับไปเริ่มกันเลยดีกว่าเรามาเริ่มต้นที่ร่างที่1กันก่อนเลยก็คือร่างโกคูซุปเปอร์ไซย่าในตำนานถ้าหากย้อนกลับไปในช่วงต้นๆของ dragonball แซดนะครับถ้าพูดถึงอะไรที่มันเป็นตำนานมากที่สุดแล้วก็คงจะหนีไม่พ้นกับการที่ว่าโกคูสามารถเป็นซุปเปอร์ไซย่าในตำนานได้ก่อนที่ภายหลังเนี่ยเบจิต้าจะบอกว่าร่างซุปเปอร์ไซย่ามันกลายเป็นร่างที่มันลดล้างสต็อกแล้วแต่เราต้องยอมรับตามตรงเลยแหละครับว่าไอเดียแรกของอาจารย์โทริยาม่านะครับต้องการให้ dragonball จบในภาคของดาวนาเมกหรือว่าจบตอนที่ว่าโกคูเป็นซุปเปอร์ไซย่าได้แล้วแล้วก็ชนะฟรีเซอร์ไปซึ่งทำให้นะครับในตอนนั้นร่างซุปเปอร์ไซย่าของโกคูจึงถูกยกได้ว่าเป็นร่างในตำนานที่สักพันปีจะมีสักครั้งหนึ่งซึ่งถ้าหากย้อนกลับไปในช่วงนั้นแฟนๆ dragonball นะครับก็น่าจะเอิบอิ่มแล้วก็อิ่มใจมากๆเลยสำหรับร่างนี้เพราะต้องยอมรับตามตรงว่าการเป็นซุปเปอร์ไซย่านะครับเป็นการเปลี่ยน dragonball นะครับไปอย่างสิ้นเชิงเลยจากพระเอกของเรื่องนะครับพลังกีกี้ระดับ100นะครับสามารถก้าวไปนะครับระดับ100กว่าล้านได้และมีพลังนะครับจนเป็นอันดับหนึ่งของจักรวาลในตอนนั้นคือเป็นอะไรที่มัน perfect มากๆเลยซึ่งภายหลังนะครับก็มีการต่อยอดมาแล้วเราก็ได้เห็นแล้วครับว่าการเป็นซูเปอร์ไซย่ามันก็ง่ายได้ซะเหลือเกินแต่ก็ต้องพูดตามตรงแหละครับว่าหากมีการจับว่าร่างไหนนะครับอยู่ในการเป็นตำนานในเรื่อง dragonball นะครับซูเปอร์ไซย่าในตำนานก็ต้องอยู่นะครับใน list นี้ด้วยเช่นกันมาต่อที่ร่างที่2โบรลี่นะครับเวอร์ชันแรกปี 1993 ซึ่งโบรลี่เวอร์ชันนี้นะครับก็ถูกได้รับการขนานนามหรือว่าเรียกในเรื่องเลยแหละครับว่าเป็นร่าง Legendary นะครับหรือว่าร่างในตำนานของชาวไซย่าซึ่งพลังแรกเริ่มของโบรลี่ในตอนเด็กเลยนะครับมีพลังอยู่ที่ 10,000 ซึ่งเป็นอะไรที่เยอะมากๆเลยหากคุณลองไปเทียบโกคูนะครับตอนช่วงต้นของ dragonball แซดนะครับมีลูกอย่างโกฮังแล้วนะพลังของเขานะครับยังอยู่แค่300กว่าๆเท่านั้นแต่โบรลี่นะครับที่เป็น baby เป็นทารกนะครับพลังของเขาพุ่งไปนะครับระดับ 10,000 เป็นอะไรที่แบบโคตรจะเวอร์เลยนะสำหรับตัวละครตัวหนึ่งซึ่งคิดดูแล้วกันความเทพของโบรลี่นะครับโบรลี่ตอนเด็กเขาสามารถช่วยพ่อของเขาอย่างพารากัสรอดตายมาได้จากการที่ดาวเบจิต้าระเบิดซึ่งโบรลี่ในเวอร์ชันนี้นะครับเขาก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นะครับพลังของเขามันจะเยอะมากๆเลย
悟空の怒りは限界を超えた。果たして悟空の変身は何を意味するのか。お次はガキの方かい。
ล้นมากๆเลยนะครับพลังของเขาในการต่อสู้จะสามารถเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆนะครับจากความโกรธของเขานะครับยิ่งพลังโกรธมากเท่าไหร่ พลังของเขานะครับก็จะพุ่งสูงไปนะครับซึ่งเป็นพลังที่มันเวอร์วังมากๆในตอนนั้น ซึ่งโบรลี่นะครับมันก็จะมีหลายร่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นร่าง A Type C Type นะครับหรือว่า Legendary Super Saiyan ก็จะมีความแตกต่างกันนะครับที่หัวหรือว่าสีผมนั่นแหละ อย่างร่าง Legendary Super Saiyan นะครับก็จะเป็นผมสีเขียวนะครับอย่างที่เราทราบในตอนนี้ ซึ่งจะเป็นพลังที่บ้าคลั่งไม่สามารถควบคุมตัวเองได้มีพลังสูงไปเรื่อยๆ แต่แน่นอนแหละครับว่าหากพลังของเขานะครับความโกรธของเขามากเกินไปบางทีแล้วนะครับเขาจะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ และจะตายลงไปนะครับด้วยพลังที่เอ่อล้นจนร่างกายไม่สามารถรับไหวได้ แต่แน่นอนแหละครับว่าร่างนี้นะครับก็ถือว่าเป็นร่างในตำนานนะครับที่ทางมูวี่นะครับได้ทำการใส่และเพิ่มเติมขึ้นมาในเวอร์ชันอดีต มาต่อที่ร่างที่ 3 โกคูซูเปอร์ไซย่าขั้นที่ 4 สำหรับร่าง 4 ปรากฏขึ้นใน dragonball GT และในปัจจุบันนี้ร่างนี้ก็ไม่ถูกนับรวมในจักรวาลหลัก dragonball เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่หากย้อนกลับไปนะครับทาง dragonball GT นะครับเคยออกหนังสือออกมา และเคยได้ระบุไว้เลยแหละครับว่าร่างนี้แหละเป็นร่างในตำนานของ dragonball นะครับที่ถูกเพิ่มเติมขึ้นมา โดยทุก 1,000 ปีนะครับจะมีร่างนี้ปรากฏขึ้นนะครับโดยมีต้นแบบนะครับจากการที่ว่านำจุดเด่นของชาวไซย่านะครับที่เป็นลิงนะครับแล้วก็การใช้หางของเขาให้เป็นประโยชน์ในการที่จะสามารถแปลงเป็นร่าง 4 ได้ ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าอย่างที่ผมได้พูดไปในปัจจุบันนี้นะครับร่าง4 dragonball GT ไม่ถูกนับรวมในจักรวาลหลัก dragonball เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าจุดขายของ dragonball GT หลักๆ เลยก็คือร่าง 4 นะครับที่ถือว่าทำมาได้ดีงามนะครับทุกคนต่างปลาบปลื้มกับร่างนี้มากเลยนะครับถึงขนาดที่อาจารย์ทุยาม่าก็เคยชื่นชมแหละครับว่าร่าง 4 ใน dragonball GT เป็นอะไรที่แบบโคตรจะดีมากเลยนะครับอาจารย์แกก็ยกนิ้วโป้งให้เลยนะครับสำหรับร่างนี้นะครับไม่มียกนิ้วกลางนะเราไม่เล่นมุกแบบนั้น แต่เป็นอันว่านะครับร่าง 4 นะครับก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งร่างในตำนานนะครับที่ dragonball GT ได้เสริมและเพิ่มเติมขึ้นมา และมาต่อที่ร่างที่ 4 บาดักซูเปอร์ไซย่าอันนี้ก็เป็นอีกเนื้อเรื่องเสริมนะครับที่เพิ่มเติมขึ้นมาและปัจจุบันไม่ถูกนับรวมในจักรวาลหลัก dragonball แล้วนะครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นะครับใน dragonball Z อาจารย์ทุเรียมาเคยพูดไว้แล้วครับว่าซุปเปอร์ไซย่าในตำนาน 1,000 ปีจะออกมาสักคนหนึ่งนะครับซึ่งพวกเรานะครับก็ทราบอย่างนี้มาโดยตลอดเลยในช่วง dragonball Z จึงทำให้นะครับทีมงาน movie นะครับที่ไม่เกี่ยวกับอาจารย์ทุเรียมาเลยจึงเอาไอเดียนี้มาใช้นะครับโดยการที่ว่าให้บาดักนะครับที่เป็นพ่อของโกคูเนี่ยสามารถย้อนกลับไปในอดีตได้ และเขานะครับต้องเจอกับชิลเลตผู้ที่เป็นแบบว่าเป็นญาติโกโหติกานะครับของฟรีเซอร์นะครับและบาดักเมื่อปะทะกับชิลเลตแล้วเขาสามารถระเบิดพลังจนเป็นซูเปอร์ไซย่าในตำนานได้ และเวลาผ่านไปจึงทำให้ตำนานของบาดักถูกเล่าขานกันมาจนกลายเป็นว่าซูเปอร์ไซย่าในตำนานที่มีการพูดถึงในตอนนั้นนะครับก็คือบาดักที่ถูกย้อนอดีตไป
悟空の怒りは限界を超えた。果たして悟空の変身は何を意味するのか。
ก็เป็นเนื้อเรื่องเสริมนะครับผมขอย้ำอีกหนึ่งทีนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้นะครับไม่ถูกนับรวมในจักรวาลหลักเลย เพราะว่าในจักรวาลหลักแล้วนะครับบาดักเป็นเพียงแค่ชาวไซย่าธรรมดาเท่านั้นที่ให้กำเนิดโกคูมาต่อที่บุคคลที่ 5 เกลซูเปอร์ไซย่าในตำนานจักรวาลที่ 6 สำหรับเกลนะครับเป็นตัวละครที่ถูกเพิ่มเติมขึ้นมานะครับโดยมีไอเดียตั้งต้นนะครับมาจากโบรลี่ก็คือเป็น Easter egg นะครับที่ถูกสร้างขึ้นมาเพิ่มเติมนั่นแหละ เนื่องจากว่าตัวละครโบรลี่ใน movie นะครับได้รับความนิยมอย่างสูงมากๆเลยที่ผมหมายถึงนะครับตัวเวอร์ชันเก่า จึงทำให้นะครับก็ทำการนำตัวนี้เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเป็นโบรลี่เวอร์ชันผู้หญิงนั่นแหละ โดยเกลเป็นบุคคลนะครับที่มีพลังสูงมากๆ แต่เธอนะครับเมื่อเป็นซุปเปอร์ไซย่าในตำนานแล้ว เธอไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เลย พลังของเธอบ้าคลั่งนะครับบ้าคลั่งถึงขนาดที่นะครับไม่มีใครสามารถต้านทานเธอได้ ซึ่งแน่นอนแล้วว่าภายหลังนะครับจีเลนนะครับก็สามารถต้านทานได้นะ แต่ด้วยความที่ว่านะครับความโกรธของเธอ หากเธอนะครับโกรธมากเกินไปนะครับจนพลังที่มันเอ่อล้นเกินไป และเธอนะครับก็จะไม่สามารถควบคุมตรงนั้นได้ ความบ้าคลั่งนี้นะครับก็จะเป็นสิ่งที่ย้อนศรเธอกลับมา เพราะว่าร่างกายของเธอนะครับจะไม่สามารถรับพลังที่มันสูงได้เห็นไหมมันคล้ายๆกับโบลี่เวอร์ชันเก่าเลย จึงทำให้นะครับเกลนะครับก็ถือได้ว่าเป็นซุปเปอร์ไซย่าในตำนานนะครับอันนี้เป็นคำนะครับที่ออกมาจากปากเบจิต้าเลย จึงทำให้เธอเป็นซุปเปอร์ไซย่าในตำนานคนแรกนะครับของจักรวาลที่ 6 เท่าที่เคยเปิดเผยในเรื่องมา และมาต่อที่บุคคลที่6ซุปเปอร์ไซย่าก๊อตในตำนานอย่างยาโมชิหลายคนยังจำได้ไหมครับ ใน Movie Battle of God ได้มีการพูดถึงซุปเปอร์ไซย่าในตำนานนะครับก็คือซุปเปอร์ไซย่าก๊อตนั่นแหละที่บิลตามหาอยู่ หากย้อนกลับไปในอดีตนะครับบุคคลคนนั้นก็คือยาโมชิซึ่งเป็นเรื่องราวในอดีตของยาโมชินะครับที่วันหนึ่งนะครับพวกเขาถูกภัยรุกรานนะครับที่ถูกบุกเข้ามา ซึ่งยาโมชินะครับเขาก็ถูกรวมใจจากหลายๆคนนะครับก็คือทำพิธีกรรมเหมือนที่เราเห็นโกคูเป็นซุปเปอร์ไซย่าก๊อตนั่นแหละจนเขานะครับสามารถเป็นซุปเปอร์ไซย่าก๊อตได้ แต่ว่าพลังของเขาไม่มากเพียงพอในการจัดการทุกคน เนื่องจากว่าศัตรูในตอนนั้นนะครับมีจำนวนที่มันมากกว่าที่เขาจะรับมือไหวจึงทำให้ยาโมชิได้ตายลงไป แต่แน่นอนแหละครับว่าตำนานของเขานะครับถูกเล่าขานนะครับต่อมาเรื่อยๆ จึงทำให้ยาโมชินะครับนับได้ว่าเป็นซุปเปอร์ไซย่าก๊อตในตำนานนะครับที่มีการเอ่ยถึง และก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับในดราก้อนบอลเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้พวกเรายังจำได้ใช่ไหมครับว่าฟรีเซอร์เขาบอกว่าเขากลัวเนี่ยซุปเปอร์ไซย่าในตำนานใช่ไหมแต่แน่นอนแหละว่านะครับในดราก้อนบอลsuper ได้มีการปรับเปลี่ยนมานิดนึงนะครับก็คือให้ฟรีเซอร์กลัวซุปเปอร์ไซย่าก๊อตด้วยนะครับจึงตรงนี้เนี่ยก็เลยถูกเพิ่มเติมขึ้นมาในดราก้อนบอลภาค super มาต่อที่บุคคลที่ 7 นะครับโบรลี่เวอร์ชันใหม่นะครับก็เวอร์ชัน movie ล่าสุดเลยนะครับของ Dragon Ball Super หากใครไม่รับชมนะครับก็ไปรับชมได้เลยสำหรับโบรลี่เวอร์ชันนี้นะครับก็แน่นอนแหละว่าเขาก็เป็นตำนานอีกบุคคลหนึ่งนะครับเรื่องราวในวัยเด็กของเขาเขามีความแข็งแกร่งมากๆเลยจนราชาเบจิต้านะครับจะต้องเนรเทศเขาออกไปนะครับจนไปอยู่ที่ดาวบัมปะ
悟空の怒りは限界を超えた。
จึงทำให้พารากัสนะครับพ่อของเขาต้องออกตามตัวหาโบรลี่นะครับและก็แน่นอนแหละครับว่าเขาก็มีไฟสุมใจอยู่ในการโกรธแค้นนะครับที่ราชาเบจิต้าทำกับเขาแบบนี้
果たして悟空の変身は何を意味するのか。
จึงทำให้นะครับอนาคตต่อมาโบรลี่นะครับก็ต้องมาแก้แค้นแทนพ่อเขา จึงทำให้พวกเราก็ได้เห็นตัวโบรลี่ตัวเป็นๆครั้งแรกนะครับหลังจากที่หายไปอย่างยาวนานเลยและเขาก็เป็นซุปเปอร์ไซย่าในตำนานอีกหนึ่งครั้ง ซึ่งพลังของเขานะครับก็แทบไม่แตกต่างจากเดิมเลยนะครับก็คือส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้าเป็นซุปเปอร์ไซย่าในตำนานแบบโบรลี่ก็คือ เมื่อโกรธพลังของเขาจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับร่างกายของเขาจะทนไม่ไหวนะครับหากว่าโกรธเกินไป จึงทำให้มีพลังที่เอ่อล้นมากๆเลยอย่างที่เราเห็นนะครับที่เขาเนี่ยไม่สามารถสู้โกจิต้าได้ในตอนนั้นนะครับโจมตีสเปซสปาโจมตีไม่โดนเลยนะครับเป็นเพราะว่านะครับความบ้าคลั่งของเขาความโกรธของเขาเขาไม่สามารถควบคุมสติได้ แต่ก็เป็นอันว่านะครับโบรลี่เวอร์ชันใหม่นี้ก็ยังเป็นร่างซุปเปอร์ไซย่าในตำนานด้วยเช่นกัน และในปัจจุบันนี้นะครับโบรลี่นะครับก็ดูเหมือนว่านะครับเขาเนี่ยก็อาจจะไปแอบฝึกก็ได้ใครจะไปทราบนะครับหากเขาฝึกมาอย่างดีได้รับการดูอย่างดีนะครับแน่นอนแหละครับว่าอนาคตเขาคงเป็นกำลังสำคัญนะครับให้แก่พวกโกคูแน่นอน เพราะตอนนี้ก็ดูเหมือนว่านะครับก็จะกลายเป็นคนดีไปแล้วแหละสำหรับคนอย่างโบรลี่เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ 7 ร่างนะครับที่ผมนำเสนอนะครับจริงๆแล้วมันอาจจะมีร่างอื่นอีกนะครับในเวอร์ชันงานเกมอะไรพวกนี้นะครับแต่ต้องยอมรับตามตรงว่าเกมดราก้อนบอลมันเยอะมากเลยนะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่านะครับบางเกมจะใส่ร่างไหนเพิ่มเติมมาหรือเปล่า ใครที่เป็นสายเกมคอเกมนะครับก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับว่ามีร่างไหนที่อยากจะเพิ่มเติมหรือไม่นะครับคอมเมนต์มาข้างล่างนี้เลย และแน่นอนเลยครับว่าแต่ละตัวละครนะครับบางตัวละครในปัจจุบันนี้ก็ไม่ถูกนับรวมในจักรวาลหลักแล้วนะครับรบกวนโปรดแยกด้วยนะสาเหตุที่ผมนะครับต้องแยกไว้เป็นหมวดหมู่แบบนี้นะครับเป็นเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าหากนำมารวมนะครับมันจะงงไงกับเนื้อเรื่องเส้นหลักนะครับตรงนี้ก็ต้องขอให้ทุกคนเข้าใจด้วยแล้วกันนะครับและสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ แล้วก็ Facebook Fanpage ผมนะครับ OverReview ฝากกดติดตามด้วยนะครับและเดี๋ยวนี้นะครับเราก็ทำคลิปเพิ่มมากยิ่งขึ้นทำวันหนึ่งก็ประมาณ 2 คลิปนะครับก็จะมีวันพีซที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็ถือว่าเป็นการเพิ่มเติมและการอรรถรสให้แฟนๆทุกคนนะครับและสำหรับใครที่ถามถึงนะครับ
こを連れてさっさと地球へ帰れ。に生きている。
Dragon Ball AF นะครับอันนี้นี่ถามมาบ่อยมากเลยเนื่องจากว่าในปัจจุบันนี้ทางเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับเขาก็เจรจากับผมอยู่แหละครับว่าจะยังไงนะครับเพราะว่าเราต้องอย่าลืมนะครับว่าเราต้องขอเขาอย่างมีมารยาทนะครับไม่ใช่อยู่ดีๆอยากไปทำนะครับคือตอนแรกอ่ะก็คุยแล้วแหละว่าจะทำกับเขานะครับแต่ไปมาก็เหมือนแบบดีลไม่ลงตัวนะครับจึงทำให้ตอนนี้ก็ต้องหยุดทำ
俺の理性がちょっとでも残ってるうちにとっとと帰るんだ。
Dragon Ball AF ไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับขอเคลียร์ก่อนนะเพราะถูกโดนปรับเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับไม่มีปัญญาจ่ายนะครับก็ต้องขอให้เข้าใจนะตรงนี้ละกันโอเคละกันอย่าลืมกด Subscribe ด้วยบ่นมามากแล้วสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณครับ